ปีนี้ปี 68 เป็นปีงูเล็กก็จริงนะครับ แต่ว่า เป็นปีที่แรงมากอีกปีหนึ่งนะครับ เราก็จะได้เห็นตั้งแต่เริ่มต้นปีเลยนะครับ ก็จะมี คนที่ประสบในเรื่องของอุบัติเหตุนะครับ ที่เราได้เห็น นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางรถก็ดี หรือทาง เครื่องบินก็ดีนะครับ อันนี้ อยากจะบอกสายมูนะครับว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ย ขอให้หาสิ่งเสริมนะครับ หรือว่า เครื่องรางที่ศักดิ์สิทธิ์เนี่ย ที่มีพุทธคุณสูงเนี่ยนะครับ ติดตัวไว้เพื่อให้เกิดความแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ จากภัยอันตรายที่มองเห็นก็ดี แล้วก็ที่มองไม่เห็นก็ดีนะครับ ถามกันมามากนะครับ ในปี 2568 เนี่ย บ้านมนตาเรานะครับ ขอนำเสนอ นะครับ ก็คือจตุคามรามเทพนะครับ ที่แกะจากแร่เขาคืน อันนี้ต้องบอกเลยว่าพุทธคุณเนี่ยนอกจาก เสริมในเรื่องของโชคลาภเงินทองสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตแล้วเนี่ย ยังช่วยในเรื่องของการป้องกัน นะครับ ภัยอันตรายต่างๆ ที่มองเห็นและที่มองไม่เห็น ช่วยในเรื่องของการแคล้วคลาดปลอดภัย นะครับ จากภัยอันตรายทั้งปวง ปีนี้ต้องบอกว่าเป็นปี งูเล็กที่แรงอีกปีนึง นะครับ ดังนั้นเนี่ยอยากให้สายมู ที่มองหาในเรื่องของสิ่งเสริมเนี่ย หา เครื่องรางของขลัง ที่เสริม ของตัวเองนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจที่เราทำไม่ว่าจะเป็นร้านค้า นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเราทำงานหรือว่าเรา รับราชการอะไรก็ตาม เครื่องรางที่เป็นมงคล เสริมให้ชีวิตเราดีขึ้นในปี 68 เนี่ย จำเป็นต้องมีสิ่งดีๆนะครับ อีกแบบหนึ่งเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นหลวงปู่ทวด ก็จะเด่นในเรื่องของ โชคลาภเงินทองแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับอันนี้ก็แกะจากแร่เขาคืนนะครับ หลวงปู่ทวดเนี่ย พอเราแกะจากแร่นะครับศักดิ์สิทธิ์แห่งกาญจนบุรีแล้วเนี่ย จะเป็นอีกหนึ่งเครื่องราง ที่สายมูควรมี การเดินทางไปไหนเนี่ย จะแคล้วคลาดปลอดภัย เพราะว่า คนไทยเราเนี่ย จะมีความเชื่อกันว่าการพกหลวงปู่ทวดติดตัวเนี่ย โดยเฉพาะคนใต้จะบอกเลยว่าใครมีหลวงปู่ทวดเนี่ย ไม่มีคำว่าตายโหง นะครับ จึงเป็นอีก หนึ่งเครื่องรางที่บ้านมนตาของเราแนะนำนะครับ อีกแบบหนึ่ง ที่เราแกะออกมาในปี 68 พระกิ่งเหล็กไหลสายฟ้านะครับ ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นพระกิ่งแต่ด้านหลังเนี่ยจะมีรูปสายฟ้า อันนี้จะแกะจากแร่เขาคึมที่ถูกฟ้าผ่า ซึ่งตามตำนานโบราณเนี่ยเขาจะเชื่อเลยว่าแร่เขาคึมเนี่ย นอกจากจะมีความศักดิ์สิทธิ์แล้วเนี่ยนะครับ ถ้าแร่เขาคึมที่ถูกฟ้าผ่าเนี่ยเขาจะได้ประจุในเรื่องของพลัง นะครับ จากสายฟ้าเข้ามาด้วย ดังนั้นเนี่ยจึงทำให้ พุทธคุณเนี่ย แรง มากกว่าแร่ขาวคืนทั่วไป ดังนั้นการที่แกะมาเป็นในรูปของพระกิ่งเนี่ยนะครับ จะทำให้พระกิ่ง องค์นี้เนี่ยจะมีพุทธคุณที่สูงมาก ดังนั้นสายมูที่ชอบในเรื่องของแรง ของดีที่ติดตัวเนี่ย นะครับ บ้านมนตาเราขอแนะนำทั้ง3แบบ ที่บ้านมนตาเราได้กล่าวไปก็คือจตุคามรามเทพนะครับหลวงปู่ทวดแล้วก็พระกิ่งเหล็กไหลไฟฟ้า อันนี้ก็ฝากสายมูด้วยว่า ของดีนะครับ ของที่มีพุทธคุณ ขอให้อยู่คู่กับเรานะคนสายมูที่ชอบในเรื่องเครื่องรางของขลัง ในตำนานเนี่ย ไม่ควรพลาดอีกทั้งราคาเนี่ย เป็นราคาที่คนที่มีรายได้น้อยเอื้อมถึงนะครับ อันนี้ก็ฝากสายมูกันด้วยนะครับ